สวัสดีค่ะ ก็เวลาเดิมนะคะ ตอนนี้วันนี้ถือว่าอากาศดี วันหนึ่งมั้งคะในความคิดของเอี้ยงเพราะว่า ไม่หนาวมากอุณหภูมิอยู่ที่2หรือ3องศานี่แหละค่ะ ไม่ได้ติดลบนะคะวันนี้ แล้วก็ ฝนก็ไม่ได้ตกทั้ง คือฝนหยุดตกแล้วนะคะ แล้ว หิมะที่เห็นเมื่อวานเป็นประปรายเป็นเกล็ดขาวๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วค่ะ เพราะโดนหิมะละลายไปหมดแล้ว วันนี้น่าจะเป็นอากาศแบบมืดๆอึมๆครึมๆนะคะ เพราะว่า ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะ ในพยากรณ์อากาศวันนี้ ท้องฟ้าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ โอ้ยแต่ว่าก็ถือว่า ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าหนาวอยู่หรอกนะคะ ก็หนาวหรอกค่ะสำหรับบ้านเรา2องศา3องศาเนี่ยอยู่ที่หลักเดียว ที่นี่ก็เขาคงจะชินกันมั้งค่ะ ก็ยังก็เดินแบบช้ามั่งเร็วมั่งนะคะ เพราะยังไงก็ไปถึงโรงเรียนเวลาเดิมนั่นแหละค่ะ ตอนแรกก็จะป่วยการเมืองนะคะ แต่คิดไปคิดมา เดี๋ยวอันนั้นก่อนค่ะเดินไปถึงโรงเรียนก่อนก็ว่ากันว่า จะป่วยการเมืองหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะมันมีเรื่องให้คิดนะคะตอนนี้ก็เลยคิด ขอใช้เวลาแค่ว่าจะขาดเรียนดีหรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เดินกันดีกว่าค่ะจะถึง สถานีรถเมโทรแล้วนะคะ ก็มาถึงที่คอยรถเมล์นะคะ เวลาเดิมค่ะ8:07นะคะ แต่วันนี้ที่แปลกคือ ไม่มีรถเมล์มาคอยนะคะ หรือว่าเพิ่งออกไป อ๋อเพิ่งออกไปแน่เลยค่ะ เดี๋ยวก็กำลังจะมาอีกหนึ่ง อ๋ออีก4นาทีค่ะก่อนรถจะเทียบชานชาลานะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแบบ นี้หน่อยนะคะ อากาศอบอุ่นนะคะ ไม่หนาวมาก แล้วยังก็ดันคาดคะเนผิดค่ะ ใส่เสื้อตัวใหญ่มาด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าคาดผิดก็โอเคแล้วค่ะ แต่นี้ ดีค่ะ ชอบนะคะ ไม่หนาว โอเคค่ะ ผู้คนก็โอเคนะคะ ไม่ได้หนาวมาก นี่แหละค่ะมาคอยรถ ตอนนี้ก็เลิกแล้วนะคะเลิกเกือบบ่าย 3แล้วค่ะ ก็ปล่อยเวลาเดิมหรอกค่ะ <sighs> อากาศก็ดีนะคะ ไม่หนาวมากไม่ร้อนมากกำลังพอดี โอ้รถติดไฟแดงอีกแล้วค่ะ รถรางก็ไปแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้ครูก็ทดสอบย่อยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสอบจริง สอบจริงแล้วค่ะไม่รู้จะออกแบบไหนนะคะแต่ให้แบบถูกผิดก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ท้องฟ้าประมาณนี้แล้วค่ะ ข้ามมาถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นไฟแดงนะคะ คนประเทศนี้เขาชอบข้ามไฟแดงนะคะซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าไฟเขียวนี่คอยไม่ได้กันนะคะ เพื่อนก็เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ได้เริ่มเดินตามเขามาแล้วค่ะ ไฟแดงนะคะ ที่เดินตามเขามาเนี่ย ช่างค่ะ ไฟแดงเขาก็พาข้ามมาค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสถานีที่ลงแล้วนะคะถึงบ้านตัวเองค่ะ ก็กำลังจะเดินกลับไปถึงบ้านนะคะ ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะนิดนึง กว่าจะเดินถึงบ้านถ้าไม่เดินช้าก็5 นาที10 นาทีค่ะ แต่ถ้าเดินทอดมั่งนี่ก็อาจจะนานหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ นี่แหละค่ะ โรงเรียนเลิกแล้วนะคะ เด็กๆก็กลับบ้านกับแม่ค่ะ นี่นะคะ เสียงดังฟังชัดเลยนะคะ <laughs> เด็กที่นี่ไม่ค่อยกลัวคนแปลกหน้าหรอกค่ะ เพราะว่า เข้าไปโรงเรียนเขาก็มีพี่เลี้ยงหรือว่ามีครูหลายคนนะคะ ก็ดีนะคะ พูดถึง บรรยากาศตอนเช้ากับตอนเย็นต่างกันมากเลยนะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า
แล้วก็นี่นะคะ อาหารเย็นนะคะ คือทำลูกชิ้นแล้วก็จาก ตอนนี้ก็กำลังวอร์มเตาอยู่นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะทำด้วยแบบ มันฝรั่งบดนี่แหละค่ะ ซื้อมาเป็นซองสำเร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็ทำตอนหลังนะคะ ให้เอาลูกชิ้นเข้าเตาอบก่อนนะคะ แล้วนี่นะคะ แม่ครัวตัวป่วนนะคะ มาช่วยเช็คทุกอย่างนะคะ อุ้ยลูกเอ้ย ดูนะคะ นางมาช่วยเลยนะคะ นี่ช่วยบอกว่า ทาสมีอะไรให้เราทำมั่ง เราจะไปข้างนอกทาส ไปค่ะไป
แล้วตอนนี้ยังก็กำลัง ทำมันฝรั่งอยู่นะคะ ให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะเพิ่งกำลังคนนะคะ ใช้เวลาประมาณ5 นาทีก็จะได้สีเนียนนะคะคอยเดินที่ก็เนียนๆก็แล้วกันนะคะ เห็นไหมคะ ใช้เวลาไม่ ถึง5 นาทีแล้วค่ะ ก็ได้มันฝรั่งที่แบบพร้อมจะกินแล้วนะคะ เป็นเหมือนเป็นเนื้อครีมครีมข้นๆอย่างนี้แหละค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็ปิดไฟได้เลยนะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วยังก็ยกออกจากเตาแล้วค่ะ ก็กำลังต้มไข่ต่อไปนะคะ ต้มไข่6 ฟอง ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ มันฝรั่ง แต่ว่าคอยแค่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะคะ มาค่ะ เรามาคุยกับเพื่อนเราต่อดีกว่าค่ะ